อืมใช่ครับ
อันเป็นเนื้องอกอยู่เด้
โยม
แต่หากบ่แม่นมะเร็ง
โบราณท่านสอนอย่างนี้นะแต่หยุดยกให้ฟังง่ายๆถ้ามากก็มากเกินไป
ผ่าตัดบ่ได้ ใกล้เส้นประสาทกับเส้นเลือดเพิ่นก็เลยสิฉายแสงให้เพราะว่ามัน
ถ้านิดก็นิดเกินไปนะ โบราณนั่นนะฮักลูก ฮักลูกกับฮักหลานนั่นนะฮักลูก คือกันก็ว่า เราสังเกตเด้อ บักเผาบักพร้าว บักพร้าวมันใหญ่ๆ ฮักลูกก็ฮักหลาย ฮักหลานนะ ลูกกับหลานไม่ฮักหลายก็กันนะ นั่งบักพร้าวก็บักตาลนั่นนะ เฮาฮักความรักของเราเนี่ยนะ ลูกดีก็ดีลูกไม่ดีก็ ฮักเขาทิ้งเขาบ่ได้ เวลาเขาซัวเวลาเขาทำตัวบ่ดี แทนที่พ่อแม่ก็แค้นที่สุดอยู่ก็เป็นลูกของเราเหมือนเดิม ก็ให้อภัยเขา ลูกบางคนเนี่ย ก็ยังไม่ได้คิดถึงพ่อถึงแม่เท่าไหร่นะ ถ้าหากไม่เจอปัญหานั้นจะไม่คิดถึงพ่อแม่เลย
หยังมาเหี่ยวใส่ปาก
ไปเลยไปเลยมึง
ถ้าเจอปัญหาน่ะคิดถึงพ่อถึงแม่เร็วนี่เรื่องลูกเรานะ
ไปเลย โอ้
เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เกิดมาแล้วจะทำ เป็นผู้มีเมตตาพ่อก็มีเมตตาแม่ก็มีเมตตา เมตตาแห่งอยู่นะ คืนนี้นะ จะว่าฝันก็ฝันจะว่าไม่ฝันก็ไม่ฝันคืนขึ้นไป เราก็แสดงธรรมไปแสดงธรรมไป เราก็ไม่คิดว่าหลวงตาผู้ที่ตายนะวันนี้มีพระตายนะหลวงปู่องค์หนึ่งตายจากเขาวันนี้เลยนะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรถึงท่านเราก็ไม่เคยเห็นท่าน แต่คณะสงฆ์เขาเลยให้เราเทศน์ขึ้น เราก็นึกว่าเฮ้เรา พอดีเราลงจากธรรมะไป ไอ้เล่ะในคิดแล้วนะอายุของท่าน82อายุของหลวงตา82 ปีนะ พอดีเราแสดงธรรมเราลงจากธรรมะแต่เราเดินไปที่หีบศพนะ ไปแล้ว ท่านก็แปลกเหมือนกันนะ เกิด82พ.ศ.ของท่านเกิด82นะ เวลาอายุของท่านก็82ท่านตาย นั่นหลวงพ่อเลยคิดจับนิมิตได้ดีเอ๊ะทำไมคิดไม่เกี่ยวกับหลวงตาองค์นั้นเนาะ ก็เลยไปดูว่า บนก็82ล่างก็82เฮ้ย
สาธุ
อันนี้ไม่ฝันนะไม่ฝันนะตัวจริงนะไม่ฝันนะอ้าวพอดีแสดงธรรมก็ลงไป
มันคือหลวงพ่อไปบ้านหลวงบากบ่ครับ
ฮะ
มันคือหลวงพ่อไปบ้านหลวงบาก
มันดงบากนะ มันดงบากเนี่ยเมื่อนี้เนี่ย
ครับ
จะเผาเที่ยงเนี่ย เกิดก็82อายุก็82ตายพอดี หลวงปู่ก็เลยพูดในทางธรรมะเลยแล้ว เลขสอง82ญาติโยมเต็มเลย
โอ้
โอ้
ถ้าออก 82บ้านนั้นได้หลายนะ
ญาติโยม บัดนี้นะบัดนี้นะแสดงนะ ของจริงนะของจะคืนนี้นะไป แล้ววันนี้ก็จะได้ไปเผาศพอยู่
โอ้ครับ
อืม
พอดีกลับมาก็มาฝันที่วัดเราอีก นะฝันเนี่ยวันนี้พูดเรื่องความฝัน
ครับ
มาหลวงพ่อฝันเห็นผู้เฒ่าเนี่ยนะหลวงปู่ ผมก็จำบ่ผิดหลวงปู่ว่าคันบ่ผมเปิด81กับ82นี่แหละฮะ แต่วันจะถามนี่ท่านเกิดจริงๆแต่ในพศ เราจำได้82ท่านเกิด เวลาอายุของท่านก็82บ้านดงบาก ไม่ได้ไปร่วมกับว่านายก
ไปอยู่ครับ
เที่ยงเด้อ
ดงบากใจค่ะ ดงบากบ้านเด้อทางใด
ท่านดงบาก
บ้านเราครับ
อ๋อใกล้ๆนี่บ่ มีหลายดงบาก
นี่แหละเวลา มันความฝันนิดเดียวฝันมากับมันก็แปลกเลยแต่ท่านมาทักเราที่วัดเนี่ย ผมจำบ่ผิด แต่ว่ามันสิ81นั่นน่ะ เดี๋ยวเอา81ได้หลวงตาคือว่า82
อ๋ออ่านใหม่
อายุกับ82
ลอง
ฝันซะ
ครับผม
ฝันมันหลายสิหลายไป
ค่ะสาธุ
ถ้ารวมกันลองดูสิมันยังไง
ปู่ยกจังซี่
ถ้ารวมกันเนี่ยอย่าไปคิดยากหลาย อันนี้มิแต่พากันคิดยากๆหมดเลยเนี่ย
ค่ะแม่นี่
ครับ
มื้อนั้นปู่บอกเก้า
โอ้
มื้อนั้นปู่บอก
อันนี้ก็
ลูกหลานลืมซ่อง
529
ซ่องจะมาให้เป่า
อ๋อ
ไปคิดหลายแปลหลายเนาะค่ะปู่
หลวงปู่ว่าท่านในฝันแข็งแข็งแต่ฝันแข็งก็จะบอกให้ฟังอย่างนี้ เมื่อสุดท้ายฝันแข็งๆเลยเนี่ยมันผู้ใด
ก็แค้นแล้วละบ้านนี้เนาะปู่
แต่เมื่อสุดท้ายนะฝันถึกๆเลยนะ แปลกอยู่ เดี๋ยวนี้นะจะพูดเรื่องการตั้งวัดเราที่แรกนะ หลวงพ่อเคยตั้งจิตไว้อย่างนี้นะเด้อ บ้านเจริญศีลนี่ก็มีหลายวัด แล้วเรามาอยู่ถิ่นนี้เราก็จะไม่ขอ คิดจะนำขอบารมีญาติโยมชาวบ้านเนี่ยก็บ่ค่อยได้ คำว่าจะได้ก็คือหมายว่าจะได้ อนุเคราะห์ มาที่แรกลำบากลำบากหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่นะ น้ำกินก็ไม่มีนะ ได้เอามาจากวัดป่าบ้านถอนโน้นมา ให้พระเขาให้น้ำไว้ให้ตอนเย็น ตอนเช้าค้นมา สาเหตุในกำนันนะ บ้านหนองแวงฮะลักลักวูนั่นแหละเป็นเหตุนั่นแหละ ที่ได้มาตั้งวัดที่นี่ก็ดีนะ ถ้าเรามาอยู่ที่นี่ใครนะจะดูแลนะ ไม่มีอะไรโยมลำบากลำจนเนี่ยจนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้ว อยู่ที่แรกก็ดีลำบากขอบิณฑบาตในบ้าน เพราะชาวบ้านนี่ก็ไม่อยากให้มีวัด ก็อยากให้มีวัดเดียวเนี่ยวัดที่เราผ่านมา เราคิดว่ามาอยู่ที่นี่ก็ จะอาศัยเทวดาอย่างเดียว ก็แปลก มาที่แรกเทวดาจะขอ ดอกไม้เมืองสวรรค์นะ เข้าใจไหมดอกไม้เมืองสวรรค์
ว่าครับ
<laughs> ที่ไรได้เอาได้เอาแต่พี่น้องยังไม่ได้หรอกนี่ <laughs> ก็ที่ตั้งไว้ใจกันไม่ได้ได้แต่ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไม่พูดอย่างนี้ มันเอาไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีบุญอย่างนี้ ดอกไม้เมืองสวรรค์อย่างเนาะที่แรกเขามาใส่กิจนาเรานะ หลวงปู่ อยากได้ดอกไม้บ่ดอกไม้มีสองดอกไม้ดอกไม้เมืองสวรรค์อย่างหนึ่ง แต่ดอกไม้เมืองมนุษย์นี่มันตายเด้ ถ้าฝนบ่ตกนี่ตายโลด ถ้าดอกไม้เมืองสวรรค์เป็นยังไงดอกไม้เมืองสวรรค์เนี่ยไม่มีตาย บ่ได้รดน้ำนะ
อืม
อะไรไม่ได้รดน้ำ <laughs> เฮาก็ว่าจะเอาจังไดในความฝันมันก็จะเอาจังได ที่แรกมาสร้างศาลาหลังนี้เนาะ หลวงปู่อย่าไปสร้างใหญ่เลยนะ ให้สร้าง24ให้มีเสา24ต้น สมัยนั้นนะมาที่แรกนะ หวยก็ออก24
อืม
แปลกเหมือนกันนะ สร้างก็24ต้นเหมือนเดิม แต่อยู่มามันไม่24มันเยอะกว่านั้น <laughs> ข้างนั้นนะข้างใหม่ก็มาเรา ก็ไม่อยากพูด ถ้าพูดไปก็บางทีเหมือนกับโยมนี่ละ ถ้าบุญวาสนาโยมก็มีพร้อมกันนะ ไม่ต้องยาก แม้แต่ว่าไม่มาหาหลวงพ่อ มันก็จะเป็นบุญเอง มาหาหลวงพ่อบางทีนิดๆหน่อยๆไปพวกเฮาก็เกิดปัญญาขึ้นมาด้วย นี่มันเป็นบุญเกี่ยวโยงกันอยู่ บางทีก็โอ้ยเวลามันออกไปแล้วเนี่ยนะ อันนี้พูดวันนี้พูดเรื่องหวยแล้วนะ ถ้ามันออกไปแล้วเนี่ยโอ้ยเนาะ มาแล้วเนี่ย
ถือเบิด
อะไรว่าแล้ว
ถือเบิด
นี่แหละเป็น
ถือเบิดบ่มีบุญ
ข้างก่อนนี่ก็อะไรหลวงปู่นี่ไม่เห็นกับแก้เนี่ย
เพิ่นก็ให้หาสองเก้า จ้ะ
มัน
นั่นแหละบ่มีบุญ
มาตอนน้องคน
แมวมานี่
มาตอนนั้นก็แก่เลยมันก็ก้าวเลย ข้างก่อนนะ
เก้า
นี่แหละ
เก้าสาม
แต่
ถือ
แล้ว
บัดนี้
เบิด
ซื้อ93
ไม่เอาไหนหรอก
ว่าแล้ว
กับแก่กราบสามเทีย
ได้ 82 นี่นะ
ครับ
82บน82ล่าง82นั่นแหละ
โอ้ครับสา
สาธุสาธุสาธุขอให้ออก
นี่เท่านั้น แต่หลวงตาท่าน
โอ้ยมาได้ไหม
81 ท่านว่าอย่างนั้น
เนาะ ซื้อไว้แล้วเด้
นี่แค่นั้นเนี่ย
สาธุค่ะ
ถ้าฝันดีก็ให้รวยหน่อย
จ้า
แต่ความฝันของหลวงพ่อนั่นฝันจังซี่แต่เก่าหมดฝันว่าได้เหาะ
ร่วมกันท่านบอกร่วมกัน โอ้
แค่มีดีเหาะขึ้น บ่ขึ้นสูงดอกก็ลงมาหม่องเก่า นั่นความฝันของหลวงพ่อเด้ ฝันขึ้นจังว่าลงต่ำ แต่เก่านี่ถ้าเป็นความฝันนี่ห้วยเก็บหกหอเลยเด้
อืม
คันหกความฝัน
ครับ
นี่เท่านั้นแหละเด้อนี่ซะ มันสอนแน่ตัวละคันมันออกถึงยังพักกันเกาหัว
ลองเขาเอา
ผู้ ผู้ว่าซ้ำนี่ล่ะเมียตอนนั้น
ซ้ำนี่
ทำไม
เป็นเกาหัว
เนาะ
มันก็แปลกมันหลวงตาที่ว่า
บอกฟังเอาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวใด
มันก็แปลกหลวงตาว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสาวแดงคนเดิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จำได้บ่ล่ะนางน้อย
ผู้ถามจำได้บ่
บนกับ82ล่างกับ82เด้อ
จำได้อยู่ค่ะซื้อแล้วฝันได้อยู่
อืม
ฝันได้ไหมครับปูได้ 80กับ 82
สาธุขอให้ออกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชม ปูเพิ่นก็บอกชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ82 81เนาะเพิ่นก็ยกมือ3นิ้วขึ้นสองข้างดอน ดอนเพิ่นยกมือขึ้น3นิ้วสองข้าง
ครับ ครับ
คือบ่เป็น33บ่
นั่นล่ะเพิ่นบอกว่าห้ามไปคิดหลายเพิ่นก็ยังว่าจั่งซี้
ฮะ ห้ามไปคิดหลายก็คือ33 นั่นล่ะ
ร่วมกันเพิ่นว่าให้ร่วมกัน
ตอนเพิ่นยกกัน ยกมือขึ้นสองนิ้วสองทางสองข้างแม่นบ่
ครับ
มันก็ออก22บัดนี้เพิ่นยก3นิ้ว ขึ้นสามขึ้น
เพิ่นบอกความว่าให้ร่วมกัน
สองทาง เพิ่นบอกพร้อมให้ร่วมกันบ่
ครับเพิ่นบอกความว่าให้ร่วมกันเพิ่นบ่ได้บอกว่านี่นี่คือจั่งงวด22เดะ
อ๋อ
งวด22ว่านี่นี่เพิ่นจั่งซี้
ให้ร่วมกัน
ครับผมเพิ่นให้ร่วมกันครับ
ร่วมกันก็สิเป็นหก
ก็เป็น6นั่นแหละ
หกหยัง
ก็682นะครับ
682 681บ่
เพิ่นบ่ให้คิดหลายเดะ
บ่ให้คิดหลายบ่
ครับ
อันหนึงกับ81 82 น่ะสิอาจสิเข้าบน
ครับ 81 82
อันยกสามนิ้วนี่สองทางมันก็สิเอายกให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู ยกจังไดนี่
ยกแบบนี้ครับ
นี่ยกแบบนี้มันก็สิเป็น 33เพิ่นว่ามาร่วมกันบ่
เอามาร่วมกันเด้อเพิ่นว่า แม่นบ่เชื่อแม่ป้าฟังในคลิปเลยครับ
63บ่ สิเป็น63ซั่น
เพิ่นให้มาร่วมกันเพิ่นว่าให้ร่วมกัน
บ่เฮ้ย
อย่าคิดหลายเพิ่นว่าจั่งซี้ปู่น่ะ
ท่านผู้ฟังฟังในคลิปเนาะค่ะ เจ๊แดงก็บ่ได้ยินนั่งอยู่ห่างเพิ่น
นั่นล่ะฟังในคลิปเลยครับผมสิมีคลิปอยู่
อัน แม่ป้าว่า 33ไป
เสียง ครับ นี่เด้
นี่บ่
นี่เด้ผู้ใดก็ได้ยินนี่ครับ นี่
เพิ่นยกขึ้น3นิ้วนะสิแปลเป็นหยัง
นี่เด้ นี่เด้
ตอน
ให้เอามารวมกัน
นี่
ให้เอามารวมกันบ่
ครับ
63นั่นแหละซั่น6นั่นล่ะ
เพิ่นบ่ให้คิดหลาย
สิ6 หยัง63
3 628
628 682
ครับนั่นล่ะ
โอ้ย
บ่ให้คิดหลายเพิ่นว่า
เอ้า บ่เพิ่นให้82 83 ปู่เพิ่นตาย
เพิ่นให้ 82 81
เออแล้วเพิ่นยกขึ้น3นิ้วนะกังขาอยู่เนี่ย
ครับ
ยกขึ้น3นิ้วเพิ่นยกขึ้น3นิ้วให้เอามาร่วมกันเพิ่นว่า สิ63กับ33เอา33ล่าง81 82บนบ่ โอ้ย เอาท่านผู้ชมบุญไผดวงมันคือเพิ่นว่าล่ะอย่าคิดหลายเพิ่นให้เป็นโตแล้ว นะคะเอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ